สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายมินกะ คลิปนี้ยายมินกะจิพามาเก็บตำลึงเยอรมันเนาะ ตำลึงของเยอรมันทุกคน หน้านี่กำลังขึ้นงามๆเลยทุกคน เก็บกินได้ทุกคน ยอดตำลึงอันนี้เนาะ เดี๋ยวยายมินจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนเนาะทุกคน กำลังยอดงามๆทุกคน ตำลึงเยอรมันเนาะ บ่รู้ว่าประเทศอื่นมีบ่ แต่ว่าเก็บกินได้ทุกคน ยายมินเก็บกินทุกปี แล้วก็บ่แม่นแต่ยายมินกินเนาะ คนอยู่นี่เขาก็กินคือกันเนาะ ยายมินทีแรกก็กินบ่เป็น รุ่นพี่ที่เขามาอยู่เยอรมันนานๆทุกคน เขาก็พากินเนาะ แล้วก็กินมาหลายปีแล้วเนาะ เวลาหน้านี่ เวลายอดตำลึงออก ยายมินก็จะไปหาเก็บมากิน เพราะว่ากินกันหลายปี แต่ก่อนนี่บ่ทันได้ทำยูทูบกะ พอยอดตำลึงออกกะ หรืออะไรออกนี่ก็จะแชร์กันไปทางเฟซบุ๊กเนาะ แต่ปีนี้ของยายมินได้ทำอันนี้ยายมินก็เลยจะเอามาแชร์ทางนี้ให้ดูเนาะทุกคนว่าเคยกินบ่ มันเก็บกินได้เนาะทุกคน ไปดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนาะทุกคน ไป นี่ทุกคน ยอดตำลึง ตำลึงนี่มันจะเป็นเครือขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่มันจะขึ้นอยู่ตามรั้วหรือตามอะไรเนาะ นี่ยอดมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ นี่เขาเรียกยอดตำลึง นี่ ตำลึงเยอรมันเนาะทุกคน นี่ นี่จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ ยายมินก็จิพามาเก็บเลยทุกคน นี่เก็บยอดอ่อนๆ นี่ เด็ดดังเปาะเลยทุกคนนี่ นี่ ยอดตำลึงงามๆนี่ทุกคน นี่ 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 อันนี้กำลังขึ้นทุกคน นี่ยอดตำลึงนี่กำลังขึ้นเนาะ แล้วก็ยังบ่เก็บเอาแก่เท่าไรเนาะ นี่กำลังงามทุกคน นี่ นี่ ทุกคนนี่ ยอดตำลึงนี่ เป็นแบบนี้ทุกคนนี่ บางคนก็ชอบกินแก่ เขาก็เก็บเอาแก่เนาะ นี่ นี่ทุกคน นี่ยอดมัน นี่ นี่คือยอดตำลึง ตำลึงทุกคนเก็บกินได้เนาะ นี่ทุกคน นี่ งามๆ นี่ นี่ ยอดตำลึง ยอดผักเบี้ยเนาะทุกคน หน้านี่เนาะนี่ ตำลึงเยอรมันเนาะ นี่ แล้วก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ หลายโพดทุกคน นู่นกำลังขึ้นงามๆ เลย นู่นๆ กำลังยอดงามๆ ทุกคน นี่ นี่ ดังเปาะๆ เลยทุกคนเอ้ย ฝนมันตกดีปีนี้เนาะ ยายมินก็จะเก็บนี่ นี่ ทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคน ยอดมันนี่ งามบ่ นี่ นี่ทุกคน ยอดตำลึงเก็บกินได้เนาะทุกคนนี่ นี่ ให้ดูใบดีๆ ทุกคน นี่คือใบตำลึงนี่ ก็จะเป็นเคียคือตำลึงแหละทุกคน เดี๋ยวยายมินสิพาขึ้นเก็บทางเทิงนู่น แต่ยอดมันนั่น ยายมินก็จะปีนนี่ขึ้นไปเนาะทุกคน <laughs> นี่ยายมินก็ปีนขึ้นมาเมื่อกี้น้อยนึงเนาะทุกคน ความอดทนของยายมินเนาะ เห็นผักบ่ได้ <laughs> ยายมินก็เพิ่งเห็นเป็นที่แรกคือกันที่มันออกเนาะทุกคน สงสัยกี่ร้อย มีคนร้อยคนมาเก็บไปอยู่ทุกคน เออ ใช่ มีคนมาเก็บไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังหลายอยู่ทุกคน มันยังหลายอยู่เนาะ เมื่อกี้นี่ยายมินก็ปีนมานี่ นี่ เป็นเขาทุกคนนี่ ถ้าปีนขึ้นมานิดเดียวเนาะ นี่ นี่ทางนี่ เนาะ ที่นี่เราก็จะมาเก็บผักกันเลยทุกคนนี่ นี่ยอดผักทุกคนเอ้ยนี่ นี่ ยอดผักมันโตอวบๆ งามๆ ทุกคน นี่ เก็บไปลวกพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักกำลังงาม นี่ยายมินออกคลิปไปหมู่อยู่เยอรมันก็เอาอีกแล้ว ถามกันเนาะทุกคนนี่ นี่ยอดงามๆ ทุกคน นี่ นี่ อุ้ย อ่อนซ้อนผักคักทุกคนเลย ตำลึง ตำลึงทุกคน ผักตำลึงงามคัก งามๆ ทุกคน นี่ทุกคน ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> เขามาวิ่งออกกำลังกายทุกคน ยายมินก็นั่งอยู่บนนี้ <laughs> โอ้ย นอนจะยอดงามๆ เถอะเนาะ นี่ คนนี่ นี่ นี่ นี่ทุกคน ยอดงามๆ นี่ แซ่บทุกคน ยอดอันนี้มันก็เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ ไปแกงอ่อมก็ได้ทุกคนนะ ถ้าใครบ่ทันได้กินเอาไปแกงอ่อม ลวกจิ้มน้ำพริกทุกคน แซ่บ นี่ หลายโพดดอก ไปแล้วก็จะปีนขึ้นไปนี่หน่อยนึงเนาะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็หลายอยู่ทุกคน แต่ว่าเอาไปทางนู่น อุ้ย รอยคนมาเก็บอยู่ทุกคนเนาะ มันอยู่ข้างทางบ่แม่นอะไรดอก คนเห็นเขาก็เก็บเอาทุกคนนี่ นี่ ฝนตกยายมินก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาเนาะทุกคน โอ้ โอ้ อวบหลายก็โดนบ่ได้ทุกคน ตำลึงอันนี้ก็ได้ อยู่เยอรมันคิดว่าตอนนี้ตรงไหนก็จะมีเนาะทุกคน ยอดตำลึงนี่ก็ได้ นี่ นู้นทุกคนดูมันเป็นยอดขึ้นนู่น นู่นเห็นบ่ แต่ยอดตำลึงนี่ ฮะ ยอดผักตำลึงทุกคน นี่ นี่ทุกคนดูใกล้ๆ นี่ นี่ มันอยู่ข้างทางอย่างว่าเนาะ ต่ำๆ เขาก็เก็บไปเบิดแล้ว ยายมินก็ต้องปีนขึ้นมาหน่อยนึงถึงจะเก็บได้ทุกคนนี่ นู่น ยอดมันทุกคน ทางนู่นยายมินก็คือจะเอาบ่ถึงดอก นี่ นี่ทุกคน นี่ดูแบบนะ เออ นี่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอดอ่อนคัก นี่ทุกคน อ่ะ โอ้ นี่ เกี่ยวกันมาเนาะ นี่ นี่ทุกคน อ่อนๆ บางคนเขาก็มักกินแก่ๆ ยายมินบ่มักกินแก่ เดี๋ยวเก็บไปจักหน่อยนึงเนาะ กินกับน้ำพริกอะ อือฮึ งามๆ ทุกคน โอ้ย อ่อนซ้อนคัก อ่อนซ้อนคัก โอ้ย งามคัก นี่ นี่ เด็ดดังเปาะเปาะเลยทุกคนเลย นี่ นี่ นี่ทุกคน นี่ โอ้ย งามคักทุกคน เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ดู โน่น ยอดผัก เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เลยทุกคน ก็แต่งามๆ นู่น นู่นทางนี้ นู่นทางนู่น ทางเทิงนู่นก็มี ยอดอ่อนๆ ทุกคน มองเห็นบ่ดู นี่ นี่ทุกคน ยอดมันเต็มนู่น เนาะ งามๆ เนาะ นี่ ยอดตำลึงทุกคนเก็บกินได้เด้อ ดูใบมันทุกคน นี่ใบมัน นี่ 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 ทุกคนนี่ ผักที่เราเก็บได้เนาะ นี่ แค่นี้ก็พอแล้วทุกคน ยายมิ้นกินคนเดียวทุกคน งามหลายเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน เก็บกินได้เด้อ ผักตำลึงเยอรมันทุกคนเนาะ หน้านี่กำลังออกงามๆ ทุกคนนี่ เก็บกินได้ทุกคนนี่ เนาะ เก็บกินได้ทุกคน ผักตำลึง นี่ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน ลาแล้วเนาะจ้า สวัสดีจ้าทุกคน